อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข จงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ในมุมศรัทธาครับก็ในมุมของศาสนาอิสลามที่จะมาเสนอในเรื่องที่ว่า ศาสนากับวันศุกร์ ครับในเรื่องของวันศุกร์เนี่ย มันเป็นวันพิเศษสำหรับศาสนาอิสลามครับมันมีความสำคัญมากให้กับสังคมอิสลาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันศุกร์เป็นวันที่มุสลิมทุกคนนะครับ มุสลิมทุกท่านที่เป็นท่านชายนะครับตั้งแต่ อายุ15 ปีหรือว่าบรรลุศาสนภาวะเนี่ย ทุกคนครับต้องไปรวมตัวกันที่มัสยิดเพราะเป็นวันสำคัญของอิสลามเพราะวันศุกร์เนี่ยในภาษาอาหรับเรียกว่าเยามุลยุมอะห์ วันแห่งการรวมตัวกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ซึ่งในวันศุกร์นี่วันเยามุลยุมอะห์นี่ครับ คนมุสลิมทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกันมากเลย เพราะ วันศุกร์นั้น ท่านศาสดา มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นถือว่าเป็นซัยยิดุลอายาม เป็นประมุขแห่งบรรดาวันต่างๆนั่นหมายความเป็นนายแห่งวันต่างๆเพราะมันมีความสำคัญครับแล้วก็วันศุกร์เช่นเดียวกันเป็นวันตุดหรือวันอีดนะฮะวันตามศาสดา ฉะนั้นมุสลิมนี่จะต้องไปเฉลิมฉลองกันในวันศุกร์ที่มัสยิดครับนี่แหละถึงบอกว่ามาวันศุกร์เนี่ย หรือวันเยามุลยุมอะห์เนี่ย มุสลิมทุกท่านที่เป็นท่านชายเนี่ยครับที่ไม่เจ็บป่วยที่ไม่มีภาระอื่น นะฮะเขาจำเป็นที่จะต้องไปรวมตัวกันที่มัสยิด มันมีความยิ่งใหญ่มากในวันศุกร์นั้น ฉะนั้นทุกคนต้องไปกันนะครับและเมื่อถึงวันศุกร์แล้วมันเป็นวันพิเศษ มุสลิมทุกคนครับตื่นเช้ามานี่ต้อง จัดการแต่งกายพิเศษ ต้องอาบน้ำชำระร่างกาย การหนวดแล้วก็พรมน้ำหอมแต่งตัวเป็นพิเศษในวันศุกร์เนี่ยเพราะวันศุกร์เนี่ยเราจะไปที่มัสยิด ที่นั่น ไปมัสยิดแล้วเนี่ยเป็นการที่จะ แสดงถึง การเคารพภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้าเพราะนี่เป็นคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าหรือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง แล้ว มุสลิมทุกคนไปวันศุกร์เนี่ยฮะ ทางศาสนาเนี่ยสนับสนุนให้ไปแต่เช้าเลย เพราะที่นั่นเราได้พบปะ กับ ทุกคนที่เป็นพี่น้องกันเนี่ยมารวมตัวกันที่มัสยิด แล้วที่นั่นเราก็มีการแสดงถึงศักยภาพในการเป็น พี่น้องกัน มีความเท่าเทียมกัน เป็นการแสดงถึงพระดรภาพเกิดขึ้น เพราะในวันศุกร์นั้น มันมีภาคผล ในเรื่องของพลานิสงส์เรื่องของผลบุญมากมาย ฉะนั้นด้วยนี้วันศุกร์จึงเป็นวันที่มุสลิมทุกคนเนี่ย ไปกัน ฮะไปมัสยิดกันครับไปรวมตัวที่นั่น แล้วทุกคนต้องแต่งตัว ให้เลิศให้ดี นะฮะให้สวยงามและก็ต้องหอมกรุ่นไปหมดเลยด้วยกับผมน้ำหอมและก็ แต่งตัวในชุดที่ว่าสวยที่สุดไป ละหมาดวันศุกร์นั่นเอง ครับในวันศุกร์นั้นนอกเหนือจากที่เราจะไปทำพิธีละหมาดวันศุกร์แล้วเนี่ย ทุกคน จะต้องนั่ง ฟัง คุตบะห์หรือปาฐกถา จากอิหมัมหรือว่าคอเตบที่มัสยิดแห่งนั้น แล้วก็เป็นการ แสดงให้เห็นว่า พ่อบ้านหรือผู้นำ หรือใครก็ตามเนี่ย ต้องมีการเรียนการศึกษา การฟังธรรมะ อย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เมื่อไปฟังแล้วเนี่ยกลับมาเพื่อที่จะได้นำสิ่งที่ฟังมาที่ได้ประโยชน์มาเนี่ยจะมาเล่า สู่กันฟังเล่าให้ครอบครัวฟังเล่าให้แม่บ้านฟัง คนเรานี่มันต้องบรรจุต้องหาวิชาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดโดยเฉพาะยิ่งวิชาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมและศีลธรรมเนี่ยฉะนั้นวันศุกร์เนี่ยเป็นการข้อบังคับให้กับบรรดาพ่อบ้านเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งหัวหน้าครอบครัวเนี่ย ไปเอาความรู้ไปรับความรู้การบ่มอบรมนั้นเอามาเพื่อถ่ายทอดให้กับครอบครัวและก็ลูกๆหลานๆนั่นเองก็จะทำให้สังคมมีแต่เพิ่มพูนความรู้ตลอดอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ครับและเช่นเดียวกันนะครับ การไปละหมาดวันศุกร์ เป็นการแสดงถึงความเท่าเทียมกัน แสดงความเสมอภาคกัน ผู้นั้นจะเป็นคนที่มี ตำแหน่ง ยศถาบรรดาศักดิ์สูงก็ตาม จะเป็นถึงระดับเจ้าเมือง นะที่เป็นมุสลิมเนี่ยเจ้าเมืองหรือจะเป็นระดับกษัตริย์ก็ตามหรือจะเป็นนายกก็ตามหรือจะเป็นผู้นำใดๆก็ตามนะฮะ ทุกคนต้องไปละหมาด อยู่ณสถานที่เดียวคือมัสยิดแล้วก็ต้องตั้งใจฟังคุตบะห์หรือฟังสุนทรพจน์จากโต๊ะคอเตบและโต๊ะอิหม่ามนั่นเอง ครับ ทุกคนอยู่ในสภาพที่เป็นบ่าวของพระเจ้า ต้องมีการกราบไหว้ภักดี ต่อพระเจ้าองค์เดียวกันนี่แสดงถึงที่ความเอกภาพเกิดขึ้นในวันศุกร์นั่นเองฉะนั้นความสุขนี้มันมีภาคผลซึ่งมากมายเหลือเกินทำให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันและทุกคนมีความรู้สึกว่าตัวเอง ต้องสวามิภักดิ์ต่อพระผู้เป็นเจ้า นี่แหละครับศาสนาอิสลามจึงมีความโดดเด่นอยู่ตรงนี้ครับว่าเมื่อถึงวันศุกร์แล้วทุกคนที่เป็นเพศชายเนี่ยต้องไปละหมาดวันศุกร์กัน นอกเหนือจาก นั้นไปเนี่ยวันศุกร์เนี่ยเมื่อไปแล้วเป็นการขัดเกลาจิตใจของคนที่ไปละหมาดวันศุกร์เนี่ยขัดเกลาให้หัวใจเขามีความรู้สึกสงบอบอุ่น นั่นเอง ฉะนั้น วันศุกร์นี้เป็นวันที่ เป็นการสร้างความเสมอภาคและการเท่าเทียมเกิดขึ้น ทุกคนที่เป็นผู้ชายนั้นที่บรรลุศาสนภาวะ จะต้องไปร่วมกันอยู่ที่นั่นจุดเดียวเพื่อแสดงถึงความสวามิภักดิ์ต่อพระผู้เป็นเจ้านั่นเองและก็เขาจะเป็นคนรวยเป็นเศรษฐีหรือเป็นยาจกหรือเป็นคนจนแล้วแต่ เขาต้องไปละหมาดวันศุกร์ แสดงถึงว่า คนที่มีเกียรติ อย่างยิ่งในทัศนะของพระเจ้านั้นก็คือคนที่มีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮ์ดังที่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้กล่าวว่าอินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุม แท้จริงผู้มีเกียรติที่สุดณทัศนะของพระเจ้านั่นคือผู้ที่มีความยำเกรงมีการตักวาต่อพระผู้เป็นเจ้านั่นเอง ท่านผู้ชมครับ สิ่งนี้แหละ ที่ จะทำให้ ทุกคนมีความกระตือรือร้นแล้วใครก็ตามในวันศุกร์เนี่ย ตั้งแต่เช้าครับ ศาสนาสนับสนุนให้ไปมัสยิดกันตั้งแต่เช้าหลังจากที่ได้อาบน้ำแต่งตัวอย่างสวยงามแล้วเนี่ยให้ไปแต่เช้า ฉะนั้นภาคผลของคนที่ไปละหมาดแต่เช้าเนี่ย ถ้าหากสามารถไปละหมาดตอน 7 โมงเช้าได้นั่นก็คือหมายความว่า1 โมงเช้าเนี่ย ผลบุญของเขานี่เหมือนกับเขาเชือดอูฐหนึ่งตัวเป็นทำทานฮะอูฐหนึ่งตัวซึ่งอูฐมีราคาแพงครับ ถ้าไปวันศุกร์ละหมาดในเวลา8 โมงเช้าหรือว่า2 โมงเช้า เขาเสมือนกับเขาได้เสียสละ วัวหนึ่งตัวเพื่อศาสนา ถ้าเขาไป3 โมงเช้าหรือ9 โมงเช้า ก็เหมือนว่าเขาได้เสียสละ แกะหนึ่งตัว เพื่อทำทานนะครับได้บุญผลบุญเหมือนกับทำทานพลีชีพแกะหนึ่งตัว ถ้าเขาไปทำโมงที่4นั่นคือ10 โมงเช้า เสมือนว่าเขาเนี่ยได้เสียสละ แม่ไก่หนึ่งตัว หากเข้าไปมัสยิดในวันศุกร์นั้น 11 โมงเช้าหรือว่า5 โมงเช้าเมื่อเขาได้เสียสละ ไข่หนึ่งฟอง จนกระทั่งว่า คนที่ไปนั้น ต้องให้ไปถึงมัสยิดน่ะ ก่อนท่านคอเตบขึ้นบนสถานที่อ่านคุตบะห์หรือสถานที่ปาฐกถานี่นะครับตอนนั้นแหละ ผลบุญของคนที่ไปละหมาดวันศุกร์เนี่ยจะไม่ถูกบันทึกแล้วบันทึกว่าเขามาละหมาดวันศุกร์เมื่อเราไปวันศุกร์แล้วนี่ท่านทั้งหลาย ก็ควรที่จะไปแต่เช้า ด้วยการแต่งตัวที่สวยงาม แล้วก็ แสดงถึงความนอบน้อมถ่อมตนและก็ทักทายผู้คนที่เราพบ ให้สลาม ขอพรให้เขาเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปมัสยิด แล้วก็หลังจากนั้นอยู่บนมัสยิดอ่านอัลกุรอานหรืออ่านอะไรกันที่เป็นเรื่องของที่ได้ผลบุญนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสได้ ฟังคุตบะห์หรือสุนทรพจน์จากโต๊ะคอเตบ แล้วก็ได้ทำพิธีการละหมาด2 รักอะห์จากนั้นก็คือเราก็ได้กลับมา บางคนก็ยังไม่กลับหลังจากละหมาดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย จะนั่งคุยกันสนทนากันอาทิตย์ละครั้ง วันศุกร์หนึ่งอาทิตย์ละครั้งที่มีพบปะสังสรรค์กันในหมู่กลุ่ม เพื่อนหรือพี่น้องกันหรือกลุ่มมุสลิมหรือใครก็ตามที่มาวันศุกร์นั้นก็จะทำให้เรามีความเชื่อมสัมพันธ์กันขึ้นความรู้สึกความรักซึ่งกันและกันมากขึ้นมีอะไรก็ได้ศึกษาได้ถามทุกสุขกันนี่เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ที่ว่าศาสนาบังคับให้ไปวันศุกร์มีอะไรหลายๆอย่างที่ซ่อนเร้นในการไปละหมาดวันศุกร์นะครับดังนั้นวันศุกร์นี่มีความสำคัญศาสดาบอกว่า วันศุกร์นั้นมันมีความประเสริฐเหนือกว่า ตรุษอีดิลอัฎฮา และเหนือกว่าวันตรุษอีดิลฟิตรี ซึ่งท่านผู้ชมคงรู้ว่าวันอีดหรือวันฮารีรายอนี่พี่น้องมุสลิมเนี่ยเขาจะมามัสยิดกันแต่วันศุกร์เนี่ย ยิ่งกว่านั้นความสำคัญยิ่งกว่าวันฮารีรายออีดิลอัฎฮาและวันฮารีรายอ อีดิลฟิตรี ดังนั้น ท่านผู้ชมครับ นี่ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ชี้แจงว่าวันศุกร์ในของอิสลามนั้นมีความสำคัญยิ่ง ในวันศุกร์เนี่ยมันมีช่วงเวลาหนึ่ง ครับช่วงเวลาหนึ่งที่เป็นเวลาที่พระเจ้า รับพร ดุอา ของบ่าวที่ทำการขอดุอา คือขออะไรก็ตามในช่วงนั้นน่ะจะตอบรับทันทีฉะนั้นบรรดานักปราชญ์มีการอธิบายว่าคือในช่วงที่ อิหมัมหรือคอเตบกำลังกล่าวสุนทรพจน์ ช่วงนั้นน่ะให้เรา ขอพรขอดุอา หรือบางนักปราชญ์ก็บอกว่าช่วงเวลา การพักของระหว่างสองคุตบะห์หรือสองสุนทรพจน์ ช่วงนั้นเป็นเวลาที่ดุอาที่มุสตาญับหรือเป็นพรที่อัลลอฮ์ตอบรับนั่นเองเงื่อนไขต่างๆของคนที่ไปละหมาดวันศุกร์นี้ครับท่านผู้ชมครับ เพื่อให้ได้มาซึ่ง การละหมาดของเราหรือการไปวันศุกร์ได้รับ ความสมบูรณ์แบบนั้นหมายความว่า ในช่วงที่ท่านอิหม่าม หรือท่านคอเตบทำการอ่านสุนทรพจน์นั้นในช่วงนั้นนะ ห้ามมีการพูดคุยกัน ทุกคนต้องตั้งใจอย่างมีสมาธิเพื่อรับฟังสิ่งที่บรรยายออกมา สิ่งที่สอนออกมาสิ่งที่กล่าวสุนทรพจน์ของมาของท่านอิหมัมและคอเตบ เพื่อเราจะได้นำสิ่งนั้นกลับไปถ่ายทอดไปบอกให้กับครอบครัวของเราและเพื่อนๆของเรานั่นเองโดยนี้ห้าม มีการพูดคุยกันถึงแม้ว่าเราจะเห็นเพื่อนๆเรากำลังนั่งคุยกันอยู่นั้นเราจะบอกว่า นิ่งก็ไม่ได้ครับเพราะไอ้การว่านิ่งสิฟังสิเขากำลังอ่านอันนี้ถือว่าทำให้เราเนี่ย ขาดสมาธิไปเหมือนกันดังนั้นสิ่งนี้แหละที่อยากจะบอกให้ผู้ชมทั้งหลาย ที่เป็นมุสลิมเนี่ยเมื่อไปมัสยิดแล้วไปละหมาดไปวันศุกร์แล้วนะก็ขอให้ไปอย่างเป็นระเบียบอย่างมีสมาธิแล้วจงฟังอ่านคุตบะห์อย่าพูดคุยกันอย่าสนทนากันเพราะนี่โอกาสเดียวที่อาทิตย์ละครั้งและก็ใช้เวลาไม่มากประมาณ15หรือ20นาทีเท่านั้นเองที่เราจะต้องสดับรับฟังอ่านฟังคุตบะห์นั้นถ้าหากว่าเราไม่ฟังเรานั่งเล่นกันประกาศทำให้การละหมาดวันศุกร์ของเรานั้นไม่ได้ผลเท่าที่ควรและมันจะทำให้เราเป็นเหมือนกับว่าไปวันศุกร์เหมือนไม่ได้วันศุกร์ไปแค่ได้ละหมาดเฉยๆแต่ไม่ได้ครบวันศุกร์ถ้าวันธรรมดาเนี่ย เราละหมาดซุฮร4 รอกอัต แต่วันศุกร์เราละหมาดแค่2อีกเหลือ2 รอกอัตนั้นให้เราฟังคุตบะห์ถ้าเราไปแล้วอยู่อย่างมีสมาธิเหมือนกับเรานั้นได้ทำอย่าง สมบูรณ์แบบนั่นเองครับ ชีวิตคน เป็นอะไรได้ ตั้งหลายอย่าง จง ฟันฝ่า หาทาง สร้างศักดิ์ศรี ทุกเศร้าใด หรือจะกล้า มาราวี ถ้าเรามีวันศุกร์ ไว้ขัดเกลา